ลงดีลงดี อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าโอเคครับอย่าช้า
ถ่ายหน้าดิ
ที่ไม่เกี่ยวข้องขอออกก่อนนะครับให้เจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ
ผมยัง ไม่ทราบรายละเอียดเยอะเลยผมมาสกัดเอา
อ๋อได้รับแจ้งว่าไงมาครับตอนแรก
ก็รับแจ้งว่า น้องเขาติดตามมาตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่ได้ยินเสียงวิทยุขึ้นนี่ แล้วก็ไล่กันมาเนี่ยไล่กันมาใน
เบื้องต้นผู้ที่หลบหนีนี้มีการยิงปืนด้วยใช่ไหมครับ
น่าจะมีนะ ยังไม่ทราบรายละเอียดเยอะ
ไปในรถ กุญแจรถอยู่ไหน เจ้าของ
ทำไมอ่ะ รู้แล้วเขาบอกแล้ว
ในรถมีอะไรไหม เดี๋ยวค้นทีเดียว ในรถเดี๋ยวไปค้นที่โรงพัก เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวไปดูที่เกิดเหตุ นะเดี๋ยว รถไปค้น
เอาไฟฉายก่อนไฟฉายใครทิ้งออกก่อน
อิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูก่อน
เพราะว่ามันมีมอเตอร์ไซค์อ่ะขี่มาคู่ผม และถือเนี่ยมา ผมไม่ได้ถือตัวนี้ครับ
เอาเปิดพร้อมกันนะ มีกล้องอยู่นะ เรามาดูก่อนมันคืออะไร
จริงครับ ก็ผมมีตังมันทวงตังน้อง200แล้วมันจอดคู่ผม แล้วทีเนี้ย มีแค่เค อย่างเดียวครับในรถ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาถุงใส่เดี๋ยวไป
ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ
ได้เลย
ตกลงไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ครับ
แล้ว
ผมยังไม่รู้เลย
ในรถมีอะไรบ้าง
ผมยังตกใจเลยว่ามาถ่ายอะไรกัน
ไม่ในรถมีอะไรบ้าง ที่ว่าเราว่ายอม
ในรถผมรับมีเคอยู่
มีเคอยู่
เยอะไหมมีไม่เยอะถุงเดียวครับนิดเดียวครับ
แล้วที่หนีเพราะอะไรอ่ะ
ก็เขาไล่ยิงผมครับผมก็ต้องขับไปหาคนที่เยอะไว้ก่อนครับ
ใครไล่ยิงใครไล่ยิง
ก็ตำรวจ
เอาไปดู
เยอะ
ไป